เคเจลเป็นเจล สำหรับทุกคู่รักเลยทีเดียวในการที่จะทำกิจกรรมนะฮะให้อยากให้ไหลลื่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มอรรถรสเพิ่มชายทุกคำถามเลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่อง นกเขาไม่ขัน
ค่ะ
นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
อือหือ
มีปัญหาเรื่องของการหลั่งเร็วนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะหมดไปจากตัวคุณอย่างแน่นอนเลยนะฮะถ้าเกิดให้ บี บี Max Big Brother ดูแลคุณนะฮะเขาบอกว่าคุณผู้ชาย
ในช่วงแรกนี้อย่างเมื่อสักครู่ทางท่านรองอรพันธ์ได้สรุปไปแล้วนะคะว่าสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่หกกำลังจะเกิดขึ้นใน
ที่จะไปถึงแผนยุทธศาสตร์นะคะเรียนขออนุญาตเล่านิดนึงว่าจริงๆแล้วอย.หรือว่าพวกเราเองเนี่ยที่ฟอร์มทีมกันขึ้นมาทำไม่ได้เพิ่งลุกขึ้นมาทำตอนนี้
ผู้เสียชีวิตจากเชื่อโฆษณาแล้วไปหลงใช้ผลิตภัณฑ์ โดยละเว้นการใช้ยาที่จำเป็นของตัวเอง เป็นเบาหวานไปดื่มแต่น้ำผลไม้ด้วยเชื่อว่าดีแล้ว
แล้ว ยังมีหลายช่องรออยู่ใน list แล้วก็หลายผลิตภัณฑ์รออยู่ใน list นะคะ ก็คือว่าหลังจากนี้ถ้าอย.ยืนยันมาเมื่อไหร่กสชจะสั่งระงับทันทีทุกรายเป็นแบบเดียวกันค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขาดื้อไม่ระงับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เราก็จะต้องปรับเทียบเราก็ต้องปรับเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็